ได้แล้วนี่ ทึกปลาอันนี้
เว้าดังเลยไหม
ปลากำลังห้าวเนาะพอดีฝนตกใหม่ๆ เบิ่งเอาขึ้นมาเบิ่ง
อืม เอาขึ้นเบิ่ง นี่โอ้
โอ้
คักๆเบิ่งกวาง
คักแล้วคักแล้วสุกแล้ว
โซ่ดู
เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ใส่
มามามาทึกทึกทึก
โอ้ถือแล้วถือแล้วเฮ้ย
แล้ว
ใส่ โอ้
โอ้
ปลาคอตัวนี้เออ ตัวนี้ปลาคอเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ตัวใหญ่แท้
แข่งกำลังงาม
ตัวใหญ่แท้
ใส่โอเคเนาะทุกคนเนาะมามื้อนี้เฮาก็สิมาพาใส่เบ็ดเนาะอ่า ใส่เบ็ดปลาลูกว่ะ
ใส่เบ็ดกบ
ใส่เบ็ดกบเนาะ
ตามวิธีชาวบ้าน
อืมเอาแบบวิธีบ้านๆลองเบิ่ง คลิปนี้ อ่าเบิ่งว่า สิได้อยู่บ่เนาะ แล้วมาติดตามเหมือนกันเด้ ตอนนี้มาสามคน กำลังใส่ด่านที่หนึ่ง
เมื่อกี้นี่โตนนั่นไงตัวนั้น
แม่นเนาะ
แม่นยัง
ส่งมีอยู่
เข้าไปแซงหลัง
ไป
ตามแล้วเข้าไปแซงหลังนี่ตลาดเทียบประตู นี่ก็ สูตรเนาะสูตรไผ่สูตรมันใส่เบ็ดนี่ก็ได้ นี่สูตร กันพี่น้องเนาะ
อันนี้ก็ อันนี้เนาะเอามาใส่น้องปลานี่มันก็มืดๆหน่อยเนาะคิดว่าจะเอากล่องมาแต่ว่ามันฝนตกเพราะว่า
เป็นแนวใด
กล่องมันราคาแพงกว่าตัวนี้ก็เลยเอาโทรศัพท์มา มันปลอดภัยกว่าเนาะ หน้าที่หนึ่งอันนี้
อันนี้ก็หกโมงปลายละ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงใกล้จะว่าเจ็ดโมง ใส่ทางพูนตี ปักปักทางพีลงไป กว้าง เออทางตีนเออ
บ่สินี่
ยาวปวดตี
บ่นี่นะการนึงนะสูงการนึง เพราะว่าเอาเขาเอาไว้ต่ำหลายมัน หมดมันอย่างขึ้นเด้ ที่ประมาณนี้เนาะ โอ้สิอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาพักไล่เหี่ยวเขานะ
อยู่บ่ล่ะนี่ ฮะ
สิไรว่าใส่ยาว แบบนี้เลยวะ
เออแนวนี้เลย ยังบ่อยู่นี่
สายยาวโพด
เอาเบ็ดปลาเนาะบ่เป็นเบ็ดกบเนาะเออนี่ได้อยู่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้ วิธีใส่ของเรา สูตรใหม่เนาะอันนี้ถือว่า ตัวนี้จะเป็นคันยาวๆ
ตอนนี้พาไปเบิ่งอัน บอลใส่ล้างที่สอง
เอ็ดเป็นแป้นได้ลินเด้อ
อันนี้สหายลิน
ผมจะดิดห่างมันนี่เนาะเพื่อให้มันคาว
ไปลิน
ให้มันคาว
เบิ่งเนาะติดตามไปเบิ่งนำกันว่า สิได้หรือบ่เนาะ ไปติดตามเบิ่งนำกัน เอาแบบวิธี ชาวบ้านชาวบ้านนะหากินแบบ บ้านๆเลยนะ
นี่แหละวิถีชีวิตของ มันนอกคอกนาเฮา ตามฤดูกาลพี่น้องเอ้ย มา
ขี่กระเดือน
เหยื่อเฮาก็เป็นเหยื่อขี้กระเดือน เอามาใส่นี่อีกหลังนึงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นอะไร โอ้เบิ่ง ครั้งแรกของปีมาใส่ปีนี้ เป็นอะไร ประมาณนี้
บอน บอนนี่นา จะลุ่นกว่ากว่า
เอา พี่น้องเอ้ย เราจะไปใส่พุ่นหลังนึงเนาะ
ใส่ปี
ไป
นั่นเลย
ดิน หลัง ปากท่อ มาต่อกันเลยพี่น้อง
อันนี้มี มาเป็นมือกลองโดยเฉพาะเลยปานว่า <laughs> จับกลองเฮ็ดคลิป เบ็ดเฮาก็ประมาณสามสิบปลายอันแม่นบ่กลอง
ประมาณสี่สิบ
สี่สิบ ลืมตอนเฮ็ดจะอยู่ไกลๆอัน เฮือนคนนี่แหละ เพราะว่าทุ่งนาของ ชาวบ้านอยู่นี่อยู่หลักสิบหก สนามกีฬาแห่งชาติ
เอา น้องเอ้ย นำไป มา นี่เขาสิไปใส่หันเนาะไปสิไปได้บ่ สิลงได้บ่
ได้
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง โอ้ ยาคาพี่น้องเอ้ย บาดแข้งบาดขา
มันยังขาวๆอยู่ ดูมัน
เอาพี่น้อง ใส่ยางหน่อยนึงเนาะนี่ พลาน ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เนาะ
มันต้องปักตามละหลายเนี่ย จอบแบบมันหยอกขมบ
มานี่นะพี่น้อง เอา เกือบขึ้นไปได้พี่น้องเอ้ย
สำเร็จเหรอ
สำเร็จแล้ว
เอา
สำเร็จอีกด่านหนึงเนาะ
อ๋อ ไปเนาะพี่น้อง ไป อันนี้ก็เป็นหมายแรกของเรา
เราซอกเลาะไปเลาะไปเห็นทุ่งนาหรือว่าเห็น คลองเห็นหนองบ่อนใดเฮา
ตัวเป็นเด้อตัวของเฮารถ
จังสิไปอั่น
ยังไร
ใส่อยู่บ่อนนั้น เบิ่งดูเทค สอนสอนเทคนิคใส่เหยื่อดู
สูตรไปสูตรลาวเนาะ สูตรเฮาก็จะประมาณนี้แหละ โอ้ขี้กระเดือนนี่คักหลายเหงื่อนี่ โอเคเลย
ไปต่อกันเลย
ตอนนี้เรากำลังออก ไปเบิ่งไม้ต่อไปเนาะเบิ่งซอกบอนใส่ไม้
ไป
ไปลุย ตอนนี้เรามาบอนไม้ที่สองกำลังใส่เหยื่อแล้วไผดินกำลังไปเฮ็ดบอนใส่เบ็ดเนาะนี่เราก็มากันสามคนเมื่อกี้ฝนตกแห้งก็เลยได้มาค่ำหน่อยนึงเนาะฝากติดตามได้เนาะทุกคนเนาะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เพราะว่าคนติดตามเราก็ยังบ่หลายปานใดนี่กำลังไปใส่แล้วกินเรียบหลังนี่
รถมาเลยเด้อ
เออเออโอเคเนาะโอเคเนาะเอาไปบอลไหม
ไปโอ้น้ำบ่มีเลยลิน
บุมี่เหรอ
ฮึ
เสื้อดังเดียวอยู่หนองนั่นแหละฝนหากระตก
ใช่หนอง
อ๋อบวกแรงๆหน่อยเดียวเอื้อนน้องได้ซื้อ
มาพี่น้องมา
โอ้ กล่องเฮาเกือบบ่เห็นแล้วนะ
กบหน่อยกบใหญ่ยังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคเนาะเฮาก็สิประมาณนี้ก่อนเพราะว่ามืดแฮงกล้องสิบ่เห็นแล้วเบิ่ง
เดี๋ยวจะมายามนำกันเนาะ
จักหน่อยเบิ่งตอนมายามแล้วเฮาต้องอัดถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะโอเคไปพบกันตอนมายามเลยโอเคโอเคเนาะอ่าเฮาก็มายามเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยเนาะเบิ่งว่าไปลุ้นนำกันว่าเบิ่งสิได้หรือบ่เนาะโอเคตอนนี้เฮาได้เอากล่องใหญ่มาแล้วโอเคไปไปลุ้นนำกันเลยว่าสิได้หรือบ่
เบิ่งไหม
อยากเห็นนะ
เหี่ยวะ
เงียบกริบ
เหี่ยวคัดลาดเนาะพี่น้องเนาะเออเอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
ใส่
มามามาทึกทึกทึก
โอ้ถือแล้วถือแล้วเฮ้ย
แล้วทึกแล้ว กบน้อยกบน้อย
ครับครับพี่น้องกบน้อยพอดีกินเนาะความรู้สึกเป็นจังไดได้เห็นตัวทำอิฐนี่
มามันมันมัน
ฮ่า
คักแล้วคักแล้ว
กบกำลังใหญ่หักบุคา
พอดีกิน
ไปเลยไปยับไปแล้ว
ไหววะขึ้นมา
ฮะ
ได้โอเคครับไปเบิ่งอันที่สองอ๋อสิได้หรือบ่ได้บ่ปวดว่ะ
ตัดละ
ปอด บ่ได้
นี่
เนี่ยของของข้างคลาง น้ำตกเสือสังสี จุ่มลงเพื่อ สิได้ปลาเนาะอันนี้เนาะ ตอนนี้เรา กำลังย่างเลาะใส่อันเบ็ดอัน เบ็ดปลาเบ็ดจุ่มใส่เบ็ดปลาแหน่แล้วก็เบ็ดกบแหละตอนนี้กบเราก็ได้แต่หาได้ตัวเดียวโอเคเนาะไปเบิ่งนำกัน
เกาะไว้ก็ได้ลิ้น ท่านบุมดนะ ผู้อยู่ฟ้าคนกบเห็นปะ
ได้กิน อ้าว
โอ้สลัดเว้ย
หึ
ผู้ ผู้งอยผู้ อ่ะพี่น้องต่อไปต่อไป หมายที่สอง
หมายสองหมายสอง
สิถือบ่ ซื้อขันลัดเนาะไปน้ำแห้งกันบ่ โอ้โหถอนมาฝนมันขังซื้อ
เพื่อการฝนตก
ขาวเดียว ของพักขยงเถอะวะ หลังนี้ได้พี่น้องเอ้ย กุบเท่ากุบเท่า ถือบ่
ใช่ เปิดน้ำแห้ง
แห้งแท้ โอ้
ซอก
น้ำแห้งหมดเลย
น้ำแห้งเว้ยดินมันแห้งดิฝนตกน้ำยุ่มหน่อยนึงมันเกิด
เนาะ
ซอกบอลใส่ไหมที่ แห้งแล้ว
ไป
บ่มีบ่มีน้ำเลย นี่เนาะ
เบิดสอง
ทุกคน
มายัง
ทึกเบิดสอง
กบวะ
กับป่านะ
ได้แล้วนี่ ทึกปลาอันนี้
เราดังแล้วไหม
ทึกปลานี่ ปลาหยังปรากฏวะ
ปลาเสื่อมปลาเสื่อม
ฮะ
ปลาเสื่อม
ปลาเสื่อม
ใช่เอามาเลย
ล้างนั่นเลย
พยายามเลยพยายามไหม
ไป ล้างนั่น ก็ว่า ได้เด้
เยอะเยอะเยอะ
แล้วว่า
มานเยอะ
ใช่ โอ้
โอ้โห
ปลาคอตัวนี้เออ
เออโอ้
ตัวนี้ปลาคอเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ตัวใหญ่แท้
ใหญ่กำลังงาม
ตัวใหญ่แท้
ใส่กำลังงาม ในเดือนเนาะ
สิบ่ได้ใส่เบ็ดเอาวะเฮานี่
ใส่เม็ดเอาง่ายลงน้ำเลย
เหม็นขี้เลยว่ะ
อันนี้ปลาเสื่อมแล้วก็โป่งเอาขึ้นมาเบิ่งดู
อืม เอาขึ้นเบิ่งนี่โอ้
โอ้
คักๆเบิ่งกวาง
คักแล้วคักแล้วสูงแล้ว
โซ่ดู ใส่
มาพี่น้อง
พอดีใส่
มัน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 
กำลังงามเนาะ
ตัวงามๆเลย
ปลากำลังห้าวเนาะพอดีฝนตกใหม่ๆฝนตกวางแรง
เบ็ดปลาบ่เป็นเบ็ดกบ
อืมขี้กระเดือน
เอาย้ายลงน้ำเลยมื้ออื่นเช้ามางับอีกน้องเอ๋ยมา
สามตัวแล้วปลา
สามด่างเลยเนาะเอาลงน้ำเนาะ
สามแต้มเดี๋ยวเอาโต
อืมสามแต้ม
สามแต้ม
<laughs> โอ้
แต้มนะเด้แต้มกบมาเด้เอาลงน้ำแล้วเต้
ยังยัง
เปอร์เซ็นต์สูงอยู่เลยวันหันวันนั้นหัน
โอ้มือหน้าโคตรขี้กระเดือนมันเพาะใส่น้ำปรากฏคือสิเออปลาเสื่อมหลายโอ้ทำจีทอดมาเอาลงเลยลงน้ำเติม
เอาลงน้ำวะ
ตามเออ
ตามลงอีกเลยแล้วนี่ก็เรียนด่างเลยเนาะ
ด่างใดด่างนั้นเนาะ
โอ้โห
ลินเอ้ยแท้เอาขี้กระเดือนมาคักแท้โอ้อันนี้หักเครื่องเลยเนาะลิน
ฮะ
เอ็ดสองอันเลยเอาล่างนี้ไปไหม
โอ้โห
เข้าใจปะ
เข้าใจเข้าใจ
เจ้าปักให้นั่นเลยอย่าให้มันอันยอมลงไหมนั่นให้ติดนั่นเลย
ให้ติดหน้าน้ำเลยวะสูงสูงไว้วะ
บ่อันเหยื่อนะติดติดใส่เบ็ดมันไหม
โอ้ จำนี่แหละมันดีนมันดีนให้ปลาเห็นนะเดี๋ยวนี้ละมาอีก
เอาลงอีกก็ได้อันนี้ก็เรียบร้อยถือว่าเบ็ดกบบ่ประสบผลปานใดมีแต่เบ็ดใส่ปลาเลยเนาะ
เอาเอา
เอาเดี๋ยวนะ
ให้คำติอีกหนึ่งทีได้ไหม
บอลนะกูใส่ได้ได้ดิกูใส่ได้ได้หันนะ
ใส่แล้ว
ย่างมาพี่ไหม
ติดติดต่อต่อเลย
เดี๋ยวย่างมาเอาหลังนี้เลยเด้อฟางนี่นะไปใส่แน่เด็ดขี้กระเดือนนี่เด้อมามาพี่น้องมานำมานำมาเอาถือว่าเราก็สิปิดคลิปไปเพียงเท่านี้นะเพราะว่าฝนตกแล้วตอนนี้แม่นสิบโมงเนาะสิบโมงหรือว่าสี่ทุ่มมีแต่ว่าพอกันในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าว่าเราสิไปใส่อยู่ใส่ไม้ได้แล้วแม่นเราสิ
ได้ได้บ่ปลา
เฮ็ดลงเฮ็ดลง มื้อนี้ได้ปลาสี่ตัวสามตัวสี่ตัวกับกบแล้วก็เอี้ยนเนาะเอาบ๊ายบายฝนตกแห้งแล้วพี่น้อง